สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมแพทย์หญิงกัญณิชา ปรีชากุล แต่เรียกผมง่ายๆว่าหมอกันก็ได้ครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องละอายใจที่จะพูดถึง แต่ในฐานะแพทย์ที่ทำงานมากกว่า 20 ปีแล้ว ผมต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากครับ โดยเฉพาะสำหรับคุณลุง คุณป้า ที่อายุเข้าไปแล้ว เรื่องที่ผมจะพูดถึงวันนี้คือเรื่องการช่วยตัวเอง หรือภาษาแพทย์เรียกว่า การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ครับ ผมรู้ว่าหลายคนได้ยินแล้วอาจจะตกใจ อาจจะคิดว่าหมอพูดเรื่องอะไรกัน แต่ขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตั้งสติฟังผมจนจบนะครับ เพราะสิ่งที่ผมจะบอกวันนี้ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ ก่อนอื่น ผมขอเน้นย้ำก่อนเลยว่า เนื้อหาที่ผมจะพูดถึงนี้ เป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆครับ ไม่ได้เกี่ยวกับลามกอนาจารอะไรทั้งสิ้น เป็นความรู้ทางการแพทย์ที่มีงานวิจัยรับรองชัดเจน เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปหนึ่งที่ผ่านมา ซึ่งมีคนให้ความสนใจมากมาย มีคนคอมเมนต์ถามมาเยอะมาก คราวนี้เลยขอนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติม ที่มาจากงานวิจัยต่างประเทศ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นครับ ผมเข้าใจดีว่าหลายคนอาจจะคิดต่างออกไป บางคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง มันผิดศีลธรรม มันบาป ผมเข้าใจนะครับ และผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อมาตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่ในฐานะแพทย์ที่ทำงานมานาน ผมมีหน้าที่ที่จะต้องบอกข้อเท็จจริงทางการแพทย์ให้ทุกคนรับทราบครับ สิ่งที่ผมจะแสดงให้เห็นวันนี้ คือผลดีที่เกิดขึ้นจริงต่อสุขภาพของคุณ หลายอย่างอาจจะทำให้คุณแปลกใจก็ได้ครับ การช่วยตัวเองนี้มันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยป้องกันปัญหาต่างๆ เช่น ความผิดปกติของการแข็งตัวในผู้ชาย หรือความแห้งของช่องคลอดในผู้หญิง อ่านต่อไปนะครับ จะได้รู้ถึงวิธีธรรมชาติในการปรับปรุงการแข็งตัว และทำให้มันอยู่ได้นานขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ชายที่อายุเข้าไปแล้ว เรื่องนี้มันเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ พลังชีวิตของคุณ และคุณภาพชีวิตของคุณครับ เราควรจะคุยกันเรื่องการช่วยตัวเอง และประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยไม่ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องต้องห้าม ตอนนี้ผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับ ประโยชน์ของการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุ แม้ว่าการช่วยตัวเองจะยังคงเป็นเรื่องต้องห้ามในสังคมไทย แต่ประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณลุงคุณป้า และผู้สูงอายุทั้งชายและหญิงนั้น มีหลักฐานทางการแพทย์รับรองชัดเจนมากครับ เราจะมาดูกันรายละเอียดว่า มีประโยชน์อะไรบ้าง มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมการช่วยตัวเองถึงช่วยให้มีชีวิตที่เติมเต็ม และสุขภาพดีขึ้น อันดับแรกเลยครับ มันช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด การไหลเวียนของเลือดเป็นหนึ่งในหน้าที่แรก ๆ ของร่างกาย ที่จะเสื่อมลงตามอายุ โดยเฉพาะในคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย การช่วยตัวเองจะทำให้เลือดไหลเวียนไปยังอวัยวะเพศ และส่วนอื่น ๆ ของร่างกายเพิ่มมากขึ้น สำหรับผู้ชายแล้วมันสำคัญมากต่อสุขภาพของอวัยวะเพศ เพราะมันช่วยป้องกันปัญหาเรื่องการแข็งตัว ตามงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์อเมริกันบอกไว้ว่า การมีกิจกรรมทางเพศสัมพันธ์เป็นประจำ รวมถึงการช่วยตัวเอง จะช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาการแข็งตัวในผู้ชายสูงอายุได้ครับสำหรับผู้หญิง การเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกราน จะช่วยป้องกันความแห้งของช่องคลอด และช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อ ตามงานวิจัยของสมาคมวัยหมดประจำเดือนแห่งอเมริกาเหนือ ระบุไว้อย่างนี้ครับ ข้อที่ 2 มันกระตุ้นการปล่อยฮอร์โมนแห่งความสุข การปล่อยฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเอนดอร์ฟิน และโดพามีนในระหว่างการถึงจุดสุดยอด จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ฮอร์โมนเหล่านี้ช่วยต่อสู้กับความเครียด และความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมักจะพบในผู้สูงอายุบ่อยๆ ตามงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารจิตวิทยาชีวภาพ บอกว่าการถึงจุดสุดยอด ช่วยปรับปรุงอารมณ์ และลดอาการซึมเศร้าได้ครับ ข้อที่ 3 ช่วยปรับปรุงการนอนหลับ เมื่ออายุมากขึ้น คุณภาพการนอนหลับกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยครับ การถึงจุดสุดยอดจะปล่อยโดพามีนและโปรแลคติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับ งานวิจัยจากคลินิกเมโย แสดงให้เห็นว่าการช่วยตัวเองเป็นทางเลือกที่ดีแทนการกินยานอนหลับครับ ข้อที่ 4 ช่วยดูแลสุขภาพต่อมลูกหมาก การช่วยตัวเองเป็นประจำ ช่วยรักษาสุขภาพของต่อมลูกหมาก โรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดระบุว่าการหลั่งบ่อยๆ สามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ เพราะมันช่วยขับสารพิษ และสารก่อมะเร็งออกจากต่อมครับสำหรับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้ว การช่วยตัวเอง ช่วยกระตุ้นการสร้างความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ และช่วยรักษาสุขภาพของเนื้อเยื่อ ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อและความไม่สบาย และยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของอุ้งเชิงกรานอีกด้วยครับ ข้อที่ 5 เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การช่วยตัวเองกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวตามที่แสดงในงานวิจัยด้านภูมิคุ้มกัน การถึงจุดสุดยอดยังช่วยลดระดับคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นครับ ข้อที่ 6 บรรเทาอาการปวดเรื้อรัง เอนดอร์ฟินที่ปล่อยออกมาระหว่างการช่วยตัวเองทำหน้าที่เป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาติ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารเจ็บปวด แสดงให้เห็นว่า การช่วยตัวเองสามารถลดอาการปวดเรื้อรัง เช่น ปวดหลังหรือปวดข้อได้ครับ และข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากเลยครับ คือมันช่วยลดการติดหนังโป๊ อย่างไรก็ตาม การดูหนังโป๊มีผลกระทบเชิงลบต่อสภาพจิตใจและอารมณ์ มันทำให้เกิดผลของการติด มันสามารถทำลายความสัมพันธ์ ลดความพึงพอใจ และแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองได้ ทีนี้ผมรู้ว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ อาจจะมีคำถามว่า แล้วเราควรทำบ่อยแค่ไหนครับหมอ ถ้าทำบ่อยเกินไป มันจะไม่เป็นอันตรายหรือครับ นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และเป็นคำถามที่หลายคนถามมาในคอมเมนต์ ตามความเป็นจริงแล้ว ไม่มีตัวเลขที่ตายตัวว่าควรทำกี่ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เพราะแต่ละคนมีร่างกายที่แตกต่างกัน มีความต้องการที่แตกต่างกัน แต่จากประสบการณ์การทำงานของผมมากกว่า 20 ปี และจากงานวิจัยต่างๆ ที่ผมได้ศึกษามา ผมสามารถให้คำแนะนำคร่าวๆได้ครับสำหรับท่านที่อายุ 50-60 ปี ถ้าสุขภาพดี ไม่มีโรคประจำตัวอะไรทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับสำหรับท่านที่อายุ 60-70 ปี ควรลดลงมาเหลือประมาณ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ และสำหรับท่านที่อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไปทำตามความสามารถของร่างกายเลยครับ อาจจะสัปดาห์ละครั้ง หรือ 2 สัปดาห์ครั้งก็ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ให้ฟังเสียงร่างกายตัวเองครับ ถ้าทำแล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเกินไป มีอาการเจ็บหรือไม่สบายตัว ก็ควรหยุดพักหรือลดความถี่ลง สัญญาณที่บอกว่าคุณควรหยุดทันที มีดังนี้ครับ มีอาการเจ็บหรือไม่สบาย ในบริเวณอวัยวะเพศ รู้สึกเหนื่อยล้ามากเกินไปหลังจากทำ เริ่มรู้สึกวิตกกังวล หรือเครียดเพิ่มขึ้นแทนที่จะลดลง หรือเริ่มรู้สึกว่าต้องทำบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนควบคุมไม่ได้ ถ้ามีอาการแบบนี้ ควรปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ และนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงครับ เรื่องความรู้สึกผิด ความรู้สึกว่าเรากำลังทำบาป หลายคนคอมเมนต์มาถามว่า หมอครับ มันขัดกับศาสนาไหม มันเป็นบาปไหมครับ ผมจะตอบตรงๆเลยนะครับ ในฐานะแพทย์ ผมมองจากมุมของสุขภาพล้วนๆครับ การช่วยตัวเองเป็นกิจกรรมทางเพศที่ไม่ทำร้ายใคร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่น มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณกับร่างกายของคุณ จากมุมมองทางการแพทย์ ร่างกายของเรามีอวัยวะทุกอย่าง และอวัยวะทุกอย่างมีหน้าที่ของมัน ถ้าเราไม่ใช้มันเลย มันก็จะเสื่อมลง เหมือนถ้าเราไม่ใช้แขนข้างหนึ่ง มันก็จะอ่อนแรงลง เป็นแบบเดียวกันกับอวัยวะส่วนอื่น ๆ ของร่างกายครับ การที่เรารักษาสุขภาพของตัวเอง ดูแลร่างกายที่พระเจ้าประทานให้เรา มันไม่ใช่บาปครับ มันเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องดูแลตัวเอง ให้แข็งแรง ให้สุขภาพดีในหลายศาสนาในปัจจุบัน มีนักบวชและนักวิชาการหลายท่านที่เริ่มมองเรื่องนี้ในแง่ของสุขภาพมากขึ้น ที่สำคัญคือ เราต้องแยกแยะระหว่างการดูแลสุขภาพกับการหมกมุ่นในกามารมณ์ครับ ถ้าคุณทำเพื่อสุขภาพ โดยไม่ต้องอาศัยหนังโป๊หรือสื่อลามกอนาจารไม่ได้ทำให้คุณติด ไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวัน มันก็เป็นแค่การดูแลร่างกายอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง และเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะเตือนทุกคนจริง ๆ ครับ คือเรื่องการติดหนังโป๊หรือการติดการช่วยตัวเอง บางคนอาจจะเริ่มจากการทำเพื่อสุขภาพ แต่ค่อยๆ กลายเป็นว่าต้องทำบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ต้องดูหนังโป๊ด้วยทุกครั้ง แล้วก็ค่อยๆ ควบคุมไม่ได้ สัญญาณของการติดมีดังนี้ครับ คุณรู้สึกว่าต้องทำบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะพอใจ เริ่มต้องอาศัยหนังโป๊หรือสื่อลามกทุกครั้ง ใช้เวลากับมันมาก จนรบกวนชีวิตประจำวัน รู้สึกผิด รู้สึกอับอาย แต่ก็หยุดไม่ได้ พยายามหยุดหลายครั้งแล้ว แต่ทำไม่สำเร็จ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้ต้องหาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญทันทีนะครับ วิธีป้องกันการติดก็มีครับ กำหนดความถี่ที่เหมาะสม ไม่ทำบ่อยเกินไป อย่าอาศัยหนังโป๊หรือสื่อลามก ลองทำแบบธรรมชาติ ใช้จินตนาการของตัวเอง มีกิจกรรมอื่น ๆ ในชีวิต ออกกำลังกาย พบปะเพื่อนฝูง ทำงานอดิเรก อย่าให้เรื่องนี้กลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตคุณ และถ้ารู้สึกว่าเริ่มควบคุมไม่ได้ รีบปรึกษาจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาทันทีครับ สรุปแล้วนะครับทุกคน การช่วยตัวเองไม่ควรเป็นเรื่องต้องห้าม มันเป็นวิธีการดูแลสุขภาพที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รับรอง มันช่วยปรับปรุงสุขภาพ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และเพิ่มคุณภาพชีวิต แต่ที่สำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการติดหนังโป๊ เพราะมันอันตรายจริง ๆ ครับ ด้วยแนวทางที่มีสติ พี่น้องทุกท่านที่อายุเข้าไป แล้วก็สามารถมีชีวิตที่สุขภาพดี และมีความสุขได้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้คือ นี่คือร่างกายของคุณ เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะดูแลมันให้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิด หรือความละอายใจ มาขัดขวางการดูแลสุขภาพของคุณเอง แต่ก็อย่าลืมว่าทุกอย่างต้องพอดีไม่มากเกินไป และถ้ามีปัญหาอะไร อย่าเก็บไว้คนเดียว ปรึกษาแพทย์ได้เสมอนะครับ จำไว้ว่าสุขภาพของคุณอยู่ในมือคุณเอง การดูแลร่างกายทุกส่วน รวมถึงอวัยวะเพศ มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ควรทำ และเป็นเรื่องที่แพทย์อย่างผมสนับสนุนครับ ถ้าทุกคนมีคำถามอะไร มีข้อสงสัยอะไร หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคำถาม และอาจจะทำเป็นคลิปต่อไปก็ได้ครับ คลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพท่านผู้ชาย โดยเฉพาะจะมีวิธีธรรมชาติในการเพิ่มสมรรถภาพ วิธีดูแลต่อมลูกหมาก และอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพเพศ รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และอย่าลืมว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องที่ควรภูมิใจที่เราใส่ใจสุขภาพของตัวเอง สวัสดีครับ